7 วันจะมีอัมพุทะหรือน้ำล้างเนื้อ
14 วัน คือเปสิที่เป็นชิ้นเนื้อ 21 วัน คือฆนะ ก้อนเนื้อหรือแท่งเนื้อที่ขนาดเท่ากับไข่ไก่
28 วัน เบญจสาขาหูต มีหัว แขนสอง ขาสอง 35 วัน มีฝ่ามือ นิ้วมือ ลายนิ้วมือ 42 วัน มีขน เล็บมือ เล็บเท้า เป็นมนุษย์ครบสมบูรณ์
50 วันท่อนล่างสมบูรณ์ 84 วันท่อนบนสมบูรณ์ 184 วันเป็นเด็กสมบูรณ์ นั่งกลางท้องแม่ 6 เดือน